มีแต่ผู้หญิงทำอะไรไม่เป็นหรอกให้ผู้ชายเลี้ยง คุณไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เอาไปถามผู้หญิงด้วยกันเลย คุณ สามีเลี้ยงมันไม่ได้เรื่องง่ายนะเธอ ผู้หญิงสิบคน หนึ่งในสิบนะเธอ หนึ่งในร้อยอะว่าว่าง่ายๆเธอ สามีเลี้ยงอะ เธอ มันเป็นทักษะที่มันจะต้องฝึก เออ อย่าให้ผู้ชาย มาหลอกฟันฟรีมา เอาทัศนคติวางขี้แมลงวันใส่สมองเธอ เข้าใจปะ มันจะมันจะเป็นตัวหนอนในสมองเธออย่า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 เอาความโง่เข้าสมองเธอ อย่าโดนชักจูงแบบนั้นเขาจำไว้นะลูก ผู้ชายไปเที่ยวเคอรี่ยังต้องลงทุน เออพันห้าความสัมพันธ์พันห้าความสัมพันธ์ห้าพันยังต้องลงทุน เออ เรื่องอะไรเธอ เขาจะไม่ได้เธอฟรีๆคุณสุพิษบอกว่าใช่ค่ะ เป็นคนหนึ่งที่เลือกผู้ชายผิดและไม่เคยได้เงินจากผู้ชายหาเลี้ยงเลยเลยหาเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงลูกเองคนเดียวเหนื่อยสุด ดูแลตัวเอง ต่ำตมสุดๆ ใช่ คือส่วนใหญ่อะ ผู้หญิงโสดอะไม่ค่อยรู้หรอกว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน แต่ผู้หญิงที่ผ่านการแต่งงาน ผ่านการมีลูกแล้ว แล้วเลี้ยงลูกคนเดียวจากผู้ชายที่ไม่เคยดูแลเธอ จากผู้ชายที่ให้แค่สเปิร์มอ่ะ เขารู้ซึ้งเลยว่าชีวิตครอบครัวมันไม่ใช่แค่เรื่องความรัก มันคือการเงินและลูกต้องใช้เงิน อันเนี้ย และ Lady May ไม่อยากให้ผู้หญิง gen ใหม่ generation ใหม่จะต้องมาโดนหลอกแบบนี้ ฉัน independent ค่ะ ฉันมั่นใจ ฉันหาเงินเอง ใช่ จำไว้ หนูหาเงินเอง หนูมั่นใจ หนูประสบความสำเร็จได้ จำไว้ข้อเดียว อย่าแต่งงานกับผู้ชายไม่มีเงิน หนูสนุกสนานได้ หนูกินเล่นๆได้ แต่ถ้าจะจริงจังมีลูก อย่ามีลูกกับผู้ชายไม่มีเงิน พอลูกต้องมีค่าเทอม ลูกต้องใช้เงิน ตื่นนะคะ อย่าให้ผู้ชายผู้ชายผู้ชายถ้าจะจีบคุณน่ะ ผู้ชายจะถามว่า เป็นลูกศิษย์ Lady May หรือเปล่า ฟัง Lady May หรือเปล่า อ่ะ ถ้าฟังกูหลอกยากแล้ว กูต้องเตรียมเงินเยอะๆแล้ว นะคะ ณ จุดจุดนี้แล้วเป็นแบบนี้ มีเทคนิคให้ผู้ชายเปย์โดยไม่ต้องพยายาม แค่เกริ่นออกมาผู้ชายก็โอน นี่ค่ะ คอร์สตรงกลางเลยค่ะ อยู่เฉยๆผู้ชายก็เปย์โดยไม่ต้องพยายาม เจ็ดเก้า ศูนย์ศูนย์ ลงทะเบียนด่วนๆนะคะ คลาสเสน่ห์ คลาสใจของ Lady May ที่มอบให้ จำ Lady May เอาไว้นะคะ ครูสอนให้ผู้หญิงเป็นมหาราณีและคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เพราะเสน่ห์เป็นอาวุธเดียวของผู้หญิงที่ชนะใจผู้ชายได้